ระเบิดแล้ว ระเบิดความมันกันอีกครั้ง กับศึกดวลกำปั้นการกุศลครั้งยิ่งใหญ่ เซียนไหนที่ว่าแน่ เซียนไหนที่ว่าเก่ง เจอกันแน่นอน ขอเชิญชมศึกมวยมันต้นกล้ามวยไทย สืบสานและอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทย ต้านภัยยาเสพติด ณเวทีมวยชั่วคราว ข้างวัดสว่างอรุณ บ้านนาเลิง ตำบลโนนขมิ้น อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู ในวันจันทร์ที่ 8 เมษายน 2567 นี้ ชมมวยเด่นมวยดัง มวยมันๆ หลายคู่ดูกันสะใจ คู่ที่ 1 ชม ดวงพิชิต NB มวยไทยยิม ลงตะบันหน้ามังกรทอง ทตนาคำไฮ คู่นี้มันแน่นอน คู่ที่ 2 ดู ตะวันแดงลูกนเรศวร ลงสวนหมัดอัดแข้งกับเจ้าฟรีคิกศิษย์เสี่ยเปิ้ล คู่นี้ดูกันเพลินเดินชนไม่เกรงใจใคร คู่ที่ 3 จัดให้ ขนมต้มลูกนเรศวร ลงแลกหมัดอัดกับแสนเพชรศิษย์เสี่ยรุ้ง คู่นี้ยิ่งดูยิ่งมัน คู่ที่ 4 ชม เพชรเอกศิษย์รองโจ้ ลงตะบันหน้ากับเดชกุญชร โรงเรียนหินตลาด คู่นี้ดุเดือดเลือดสาดพลาดไม่ได้ คู่ที่ 5 ดูเพชรริมโขง ลูกนเรศวร ลงฟาดแข้งอัดกับเพชรห้วยแคนศิษย์เสี่ยรุ้ง ใครจะรุ่งใครจะดับ มีนับมีน็อก รอชมให้ได้ คู่ที่ 6 มาดู เพชรนำโชคศิษย์เจ๊เนย ลงตะบันหน้าโลกัน โรงเรียนหินตลาด คู่นี้ห้ามพลาดจัดหนักจัดเต็ม คู่ที่ 7 ชม ทองรักอยุทธชัย เดินชนมาวินศิษย์ผอ.ธีรยุทธดุเด็ดเผ็ดมันเกินคู่นี้ไม่มีอีกแล้ว คู่ที่ 8 ดูคนเหล็กโรงเรียนหินตลาด ลงฟาดแข้งกับขุนดันวรินทิดา คู่นี้มีน้ำตาอาบเลือดมันแน่นอน คู่ที่ 9 จัดให้เพชรนำชัยศิษย์เจ๊เนย เดินอัดหมัดกับบินเดี่ยวสนธยามวยไทย คู่นี้ใครใหญ่ใครอยู่ดูกันสะใจ คู่ที่ 10 ดูมวยดี มวยสตรีเพศแม่จัดให้ ดาวประกายลูกนเรศวร ลงดวลหมัดอัดตบกับฟ้าสวยศิษย์ฟ้าใสอยุทธชัย คู่นี้ใครจะไปใครจะอยู่ ดูกันมันแน่นอน คู่ที่ 11 ชมยอดเสกสรรศิษย์รองโจ้ เจอกับคมจักรเล็กสอประจักษ์ยิม คู่นี้โหดเจอโหด โคตรมันสะใจ คู่ที่ 12 ดูมวยย้อนยุค จัดให้ลุงยุทธ ซุ้มดอกอ้อ ลงตะบันหน้ากับต้นรักศิษย์ อบต. เก่ง คู่นี้เก๋าเจอเก๋า เก่าไม่สำคัญ รับประกันมันแน่นอน คู่ที่ 13 คู่ค้ำรายการ ชม รถถังเล็กศิษย์สมิงดำ เดินชน คอปเตอร์ วรินทิดา คู่นี้อย่าพลาด นั่งไม่ติดที่ มีน็อก มีนับ คู่ที่ 14 รองคู่เอกจัดให้ หยกเงินศิษย์เจ๊เนย ลงฟาดแข้งกับสายน้ำดอย พยัคฆ์ภูหลวง คู่นี้ดับเบิ้ลมัน อัดกันแหลก แยกนับ มีหลับคาสังเวียน คู่ที่ 15 ดูคู่เอก จัดให้ มนต์แคน บูมเด็กเซียน ลงแลกหมัดอัดเข่าฟันศอกกับเพชรผาขาว นายกไพรี ทต. โนนปอแดง คู่นี้ดูกันมัน นั่งไม่ติดเก้าอี้ มีน็อกแน่นอน ประกบคู่มวยโดย สมิงดำ ช.อจลบุญ และทีมงานค่ายมวยลูกนเรศวร กรรมการตัดสินชุดเพชรสมเด็จ โปรโมเตอร์จัดการแข่งขัน นายสมเกียรติ ดวงสิริ รองโจ้ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหว้า สนับสนุนศึกครั้งนี้โดย นายชยานันท์ เกตเมฆ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู ประธานจัดการแข่งขัน นางสรัญญา สุวรรณพรหม ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดหนองบัวลำภู รับประกันความมันศึกครั้งนี้โดยรองโจ้ รองนายก อบต. หนองหว้า และทีมงานค่ายมวยลูกนเรศวร อย่าลืม อย่าพลาด เจอกันแน่นอนในศึกมวยมันส์ต้นกล้ามวยไทย สืบสานและอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทย ต้านภัยยาเสพติด ณ เวทีมวยชั่วคราว ข้างวัดสว่างอรุณ บ้านนาเลิง ตำบลโนนขมิ้น อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู ในวันจันทร์ที่ 8 เมษายนนี้ เริ่มชกตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไป มวยทุกคู่มีเดิมพัน ไม่มีเดิมพันไม่ต้องพันมือ